ก็กลายเป็นเรื่องราวดราม่าขึ้นมานะครับ เมื่อสตรีมเมอร์ชื่อดังมีผู้ติดตามเกือบ 2 ล้านคน ได้ออกมาพูดเกี่ยวกับผู้หญิงประมาณว่า ผู้หญิงควรอยู่แต่บ้านทำงานบ้านและเลี้ยงลูกเท่านั้น ก็สะเทือนวงการสิครับ ก็มีสตรีมเมอร์ชื่อดังมากมาย ออกมาวิพากษ์วิจารณ์เกี่ยวกับเรื่องนี้กันเยอะมากครับ และเรื่องราวจะเป็นมายังไง พบกับผม ZzMan อย่างที่เราทราบกันดีนะครับว่าในปัจจุบันมีอาชีพที่อยู่บนโลกออนไลน์เยอะมากครับ ไม่ว่าจะเป็นยูทูบเบอร์ content creator รวมไปถึงสตรีมเมอร์ครับ และแพลตฟอร์มสตรีมมิ่งก็มีอยู่มากมายครับ ไม่ว่าจะเป็น Facebook YouTube และแพลตฟอร์มอื่นๆ แต่แพลตฟอร์มสำหรับการสตรีมยอดนิยมก็คงหนีไม่พ้น Twitch TV ใช่ไหมครับ ซึ่งใน Twitch ก็มีสตรีมเมอร์ชื่อดัง ที่แฟนเกมชาวไทยรู้จักกันเป็นอย่างดี ก็น่าจะเป็นชาว XQC Ninja แต่แว่นกรองแสงที่เป็นที่รู้จักมากที่สุดก็คงหนีไม่พ้น Ophtus ที่เขาเพิ่งเปิดตัวแว่นรุ่นใหม่ Exalted Stainless Steel รุ่น Spitfire สวยหรูดูดีครับ ขาแว่นบางตามสไตล์ Ophtus บิดงอได้ ไม่หักแข็งแรงมากๆครับ มีโปรโมชั่นช่วงเปิดตัวครับ ราคาแว่น 3,990 ครับ ลดช่วงเปิดตัวไป 300 บาททั้ง 5 รุ่นครับ เหลือ 3,690 และที่สำคัญนะครับ ใช้โค้ด ZzMan ได้ลดเพิ่มไปอีก 100 บาทครับ แถมลุ้นรางวัลใหญ่มี PS5 แจกด้วย สั่งซื้อที่ลิงก์ด้านล่างเลยนะฮะ และด้วยความที่ Twitch TV นะครับเป็นแพลตฟอร์มสตรีมมิ่งยอดนิยม เขาเลยให้ความสำคัญเกี่ยวกับเรื่องสิทธิและเสรีภาพมากครับ สตรีมเมอร์คนไหนมีพฤติกรรม toxic มากเกินไป เหยียดเชื้อชาติ เหยียดผิว จนไปถึงเหยียดเพศก็ตามครับ Twitch เนี่ยก็แบนหมดเลยนะ ซึ่งสตรีมเมอร์ชื่อดังหลายคนก็เคยโดนมาแล้วครับ คือต้องบอกแบบนี้นะครับว่าการสตรีมมิ่งหรือการเป็นสตรีมเมอร์มันคือการถ่ายทอดสดเหตุการณ์ หรืออารมณ์ณขนาดนั้นจริง ๆ เลยครับ ซึ่งข้อดีของการสตรีมเนี่ยมันก็สามารถแสดงอารมณ์และ entertain คนดู หรือตอบโต้คนดูณเวลานั้นแบบเรียลไทม์เลยแหละฮะ แต่ข้อเสียมันก็อยู่ตรงนี้นี่แหละครับ ถ้าเราพูดหรือว่าแสดงความคิดเห็นที่มันผิดกฎ Twitch มันก็จะเป็นหลักฐานมัดตัวชั้นดีเลยแหละครับ ว่าเรามีทัศนคติต่อผู้อื่นหรือสังคมอย่างไง และการเป็นสตรีมเมอร์ที่มีชื่อเสียง หรือเป็นบุคคลสาธารณะ การพูดหรือว่าการแสดงความคิดเห็นอะไรออกมา ก็จะมี power กว่าคนธรรมดาครับ เหมือนกับสตรีมเมอร์รายนี้ครับ ที่มีนามว่าดิมิทรีอันโตนาโตสครับ หรือเป็นที่รู้จักกันในนาม greekgodx ที่มีผู้ติดตามอยู่บน Twitch มากกว่า1,700,000 คนเลยครับสำหรับ greekgodx นะครับ เป็นสตรีมเมอร์อยู่บนแพลตฟอร์มอย่าง Twitch TV มากกว่า 6 ปีแล้วล่ะครับ เป็นสตรีมเมอร์สายวาไรตี้นะฮะ รู้จักกันดีครับกับการสตรีม in Real Life การเล่นเกม League of Legends หรือการเล่น GTA ก็ตามครับ ถ้าคนที่ติดตามสตรีมเมอร์ต่างชาติ ก็คงเคยจะได้ยินชื่อนี้กันมาบ้างครับ เพราะพี่แกเนี่ย fight กับสตรีมเมอร์คนอื่นๆ บ่อยอยู่นะ ก็มีดราม่าเล็กๆ น้อยๆ มาก่อนหน้านี้อยู่แล้วละครับ แต่กับดราม่านี้นะครับ เรื่องราวนี้นะฮะมันเริ่มมาจากพี่ greekgodx เนี่ยไปพูดออกสตรีมว่าฝากถึงผู้หญิงทุกคนนะครับ สาวๆ คนไหนอยากจะออกเดทกับผม โดยเฉพาะสตรีมเมอร์ผู้หญิง ถ้าคุณอยากออกเดทกับผมจริงๆ คุณควรเลิก stream และบอกลาอาชีพสตรีมเมอร์ของคุณไปได้เลย เพราะผมจะ live stream ส่วนคุณเป็นผู้หญิงต้องเข้าครัวทำอาหารทำความสะอาดบ้าน และเลี้ยงลูกไป ส่วนผมจะหาเงินมาจุนเจือครอบครัวเองพอผมได้เงินมา ผมจะเอาให้คุณไปจัดการเลี้ยงลูกและดูแลครอบครัวให้ดี นั่นคือสิ่งที่ผมต้องการ ผมไม่สนว่าคนอื่นจะคิดยังไง แต่ความเป็นจริง ผมจะนั่ง stream หาเงิน นี่แหละ เรียกว่าการทำงานร่วมกัน คือรูปประโยคที่ผมแปลมาเนี่ยมันอาจจะแปลกๆหน่อยนะครับ จริงๆ แล้วต้นฉบับที่พี่แกพูดเนี่ยมันก็แปลกอยู่แล้วล่ะครับ และเป็นคำพูดที่ค่อนข้างแรงนะครับ มีการใช้รูปประโยคในการเลือกปฏิบัติ และสั่งการอยู่พอสมควรนะครับ ซึ่งมันอาจจะมีความหมายแฝงอื่นๆด้วยนะฮะ เท่านั้นยังไม่พอนะครับ พี่ greekgodx ยังพูดอีก 2 ประเด็นครับ คือต้องเกริ่นก่อนนะครับว่ามีอยู่ช่วงหนึ่งครับ มีข่าวยูทูบเบอร์ชื่อดังที่มีนามว่าไอโพไซดอน มีข่าวเรื่องการหลอกเอาเงินแฟนคลับกว่า 500,000 US ดอลลาร์หรือประมาณ 18 ล้านบาท มาลงทุนในคริปโต และก็มีคนออกมาเปิดโปงว่าไอโพไซดอนคือนักต้มตุ๋นและก็เรียกร้องให้ไอโพไซดอนคืนเงินแฟนคลับ และทาง greekgodx นะครับก็ออกมาแสดงความคิดเห็นเกี่ยวกับเรื่องนี้นะครับบอกว่ามีแต่คนบอกว่าหลอกเอาเงินแฟนคลับหลอกเอาเงินแฟนคลับ ถ้าคุณโง่พอ คุณจะโดนโกงเหรอ นั่นแหละคือสิ่งที่สมควรจะได้รับแล้ว เพราะอะไรรู้ไหม เพราะผมไม่ได้โง่ยังไงล่ะ จากประเด็นนี้นะครับ greekgodx นะครับพยายามจะบอกว่าคนที่โดนหลอกเอาเงินเนี่ยคือคนโง่และสมควรจะได้รับแล้ว ซึ่งกระแสในตอนนั้นมีแต่คนออกมาบอกว่าให้ทางไอโพไซดอนคืนเงินผู้เสียหายเถอะ คือต้องบอกแบบนี้นะครับว่าในตอนแรกเนี่ยทาง greekgodx นะครับไม่เห็นด้วยที่ทางไอโพไซดอนหลอกต้มตุ๋นและเอาเงินแฟนคลับ แต่ก็อย่างที่เราเห็นในคลิปนะครับว่า
I didn't get scammed. Why? Because I'm not fucking stupid.
และประเด็นต่อมานะครับที่ greekgodx พูดใน stream เนี่ยก็ไปสาวหมัดใส่ mizkif เลยครับสตรีมเมอร์ชื่อดังอีกคนนึงฮะที่มีผู้ติดตามมากกว่า 2 ล้านคนครับผม โดยทาง greekgodx นะครับพูดประมาณว่าขอโทษนะเพื่อน เรื่องนี้น่าจะใช้ได้กับในช่องของ mizkif นะเพราะช่องแชททั้งหมดก็เหมือน mizkif นั่นแหละ ครั้งหนึ่ง mizkif เคยสร้างความบันเทิงให้กับเหล่าสาวกของเขา โดยการมีอะไรกับสาวๆ 20 คนได้มั้งใน OnlyFans โดยผู้ชมของเขาในตอนนั้นมีแต่เด็กๆทั้งนั้นเลย ซึ่งในประเด็นนี้นะครับทาง greekgodx เนี่ยก็ง้างหมัดซัด mizkif ก่อนเลยครับ ที่จริงแล้ว 2 คนนี้เนี่ยก็มีประเด็นที่ไม่ชอบขี้หน้ากันก่อนหน้านี้อยู่แล้วครับ และหลังจบ stream ที่ greekgodx พูด 3 ประเด็นนี้ ทาง Twitch ก็ลงดาบแบนช่อง greekgodx ออกจาก Twitch ซึ่งทาง Twitch เองเนี่ยก็ไม่ได้ระบุนะครับว่าสาเหตุที่แบนเนี่ยเกิดจากสาเหตุไหนกันแน่ และท่านผู้ชมเนี่ยคิดว่าประเด็นไหนกันบ้างครับ ประเด็นแรกเนี่ยให้ผู้หญิงอยู่แต่บ้าน ดูแลบ้าน เลิก stream เรื่องที่2เนี่ยก็คือบอกว่าคนที่โดนโกงเงินเนี่ยก็คือคนโง่ และเรื่องที่3เนี่ยก็บอกว่า mizkif เนี่ยทำสื่อลามกให้เด็กดู ก็มีคนออกมาวิเคราะห์นะครับจากช่อง The Score Esport ครับ จริงๆแล้วต้องบอกแบบนี้นะครับว่าไม่มีใครรู้สาเหตุที่แท้จริงนะ นอกจากตัว Twitch เองครับ ซึ่งถ้าเราเอา 3 ประเด็นก่อนที่ greekgodx พูดก่อนโดนแบนมาเปรียบเทียบกับกฎของ Twitch นะครับ ก็จะตรงกับกฎข้อที่ Twitch เนี่ยบอกว่าห้ามสร้างความเกลียดชัง รวมไปถึงการสนับสนุนให้เลือกปฏิบัติ บนพื้นฐานของเพศต่างๆ ก็น่าจะมาจากประเด็นที่พี่แกเนี่ยไปชี้นำบอกว่าคู่เดทของตัวเองเนี่ยจะต้องเป็นแม่บ้านดูแลทำความสะอาดบ้านเลี้ยงลูก โอเค แล้วไปฟังความคิดเห็นจากสตรีมเมอร์ชื่อดังคนอื่นๆบ้างดีกว่านะครับ คนแรกครับ โจทย์ของ greekgodx เลยครับ อย่าง mizkif ครับ ก็ออกมาบอกเกี่ยวกับเรื่องนี้นะครับว่าผมไม่แปลกใจเลยนะที่เขาโดน Twitch แบนเพราะสิ่งที่เขาพูดมันดูไม่สมเหตุสมผลเอาซะเลยเพราะเขาพูดว่าคุณเป็นผู้หญิงที่จะเดทกับผมต้องอยู่ในครัวทำความสะอาดบ้านเลี้ยงลูก และไม่ต้องมาสตรีมหน้าคอมทำไมเขาพูดแบบนั้นและใช้ประโยคแบบนั้นทำไมเขาไม่บอกว่าเขาไม่อยากมีแฟนที่เป็นสตรีมเมอร์เขาต้องการผู้หญิงธรรมดาที่เป็นแม่บ้าน จิตใจดีรักครอบครัว แต่ทางกรีกเขาใช้คำพูดเบี่ยงเบนประเด็น เหมือนกับต้องการบอกว่าผู้หญิงเป็นสตรีมเมอร์ไม่ได้ หรือการเป็นสตรีมเมอร์ไม่เหมาะกับผู้หญิง ก็อย่างที่ผมบอกไปตอนแรกนะครับ ว่าลูกประโยคที่ greekgodx พูดมาเนี่ยมันฟังดูแปลกๆครับ เพราะแทนที่จะบอกไปเลยว่าต้องการมีแฟนที่ไม่ใช่สตรีมเมอร์ เป็นผู้หญิงที่จิตใจดีคนหนึ่งดูแลบ้านรักครอบครัวเลี้ยงลูกอะไรก็ว่ากันไปครับ และผมมองว่าที่มันมาเป็นประเด็นดราม่านี้ได้เนี่ยส่วนหนึ่งก็มาจากการที่พี่แกเนี่ยไปลิดรอนสิทธิ์ของคนอื่นนะครับ เพราะในปัจจุบันเนี่ยผู้หญิงก็เป็นเสาหลักของครอบครัวเยอะแยะไปครับ ผู้หญิงก็สามารถหาเงินเลี้ยงครอบครัว หาเงินมาจุนเจือครอบครัวได้เหมือนกันนะฮะ แต่มันก็อาจจะเป็นความต้องการส่วนตัวของพี่ greekgodx ก็ได้นะครับ มาคนที่ 2 ก็หน่อยดีกว่าครับ กับสตรีมเมอร์และยูทูบเบอร์ชื่อดังครับ อย่าง Asmongold ครับ ก็ออกมาบอกนะครับว่าฉันคิดว่าเขาไม่ควรใช้ประโยคแบบนั้นในการพูด มันเหมือนบังคับและเลือกปฏิบัติมากกว่า แทนที่จะพูดว่าต้องการแฟนที่ดีทำความสะอาดบ้าน ดูแลบ้านเลี้ยงลูก ส่วนเรื่องการเงิน ฉันจะเป็นคนหาเอง เพื่อแบ่งเบาภาระกัน ซึ่งทาง Asmongold นะครับก็เหมือนจะบอกว่าจะใช้ประโยคที่มันยัดเยียดไปเพื่ออะไร ก็แค่บอกความต้องการของตัวเองไปเลย คือผมก็คิดว่าก็น่าจะเป็นอย่างนั้นนะครับ ผมคิดว่าประโยคที่พี่แกพูดเนี่ยหลุดมาจากยุค 70-80 สมัยก่อนนะครับ ที่ผู้หญิงจะต้องทำกับข้าวอยู่บ้าน และคนต่อมานะครับกับสตรีมเมอร์และยูทูบเบอร์ชื่อดังอีกคนนึงครับ อย่าง XQC นั่นเองครับ ซึ่งผมก็ไม่คิดว่า XQC เนี่ยจะมีสาระหรือมีประโยชน์กับการแสดงความคิดเห็นมากสักเท่าไหร่นะครับ แต่เขาก็พูดดีอยู่นะครับ XQC เขาบอกว่า มนุษย์ไม่ได้มีงานเดียว มีงานอดิเรก มีงานที่ชอบทำ ดังนั้นถ้าพูดว่าถ้าจะมาคบกับฉันต้องเลิกสตรีม มันเหมือนเป็นการชี้นำมากเกินไปหน่อย มันเหมือนเป็นการบังคับกัน หากเธอมีงานอดิเรกที่ชอบ เช่นวาดภาพ ถ้าคบกับคุณต้องหยุดวาดภาพเหรอ หรือถ้าเธอชอบปั่นจักรยาน ถ้าคบกับคุณเธอต้องเลิกปั่นจักรยานเหรอ มันไม่สมเหตุสมผลเอาซะเลย ความคิดแบบนี้มันงี่เง่า ซึ่ง XQC ก็พูดมีเหตุผลอยู่พอสมควรเลยนะครับ และมีสตรีมเมอร์ชื่อดังอีกคนครับ อย่างโปเกเมนครับ ซึ่งก็เรียกได้ว่าซัด greekgodx หน้ายู่อยู่พอสมควรเลยครับ ด้วยความที่โปเกเมนเนี่ยเป็นผู้หญิงและเป็นสตรีมเมอร์ด้วยนะ ซึ่งทางโปเกเมนนะครับก็ออกมาบอกนะครับในทำนองที่ว่าไม่คิดเลยนะว่ากรีกจะมีทัศนคติที่แย่แบบนี้ โลกเขาไปถึงไหนกันแล้ว และก็สวดยับเลยล่ะครับ โดยทาง greekgodx นะครับก็โดนแบนอยู่ประมาณ 3 วันครับ และ Twitch ก็ปลดแบนครับ ผมขอพูดแบบนี้แล้วกันนะครับ ด้วยความที่ในปัจจุบันเนี่ยเขาให้ความสำคัญเกี่ยวกับเรื่องสิทธิและความเท่าเทียมค่อนข้างสูงนะครับ จริงๆแล้วผมแปลให้เป็นภาษาไทยเนี่ยมันฟังอาจจะดูเหมือนไม่มีอะไรนะครับ แต่รูปประโยคที่เขาใช้ หรือคำที่เขาใช้เนี่ยมันมีความหมายแฝงอยู่ครับ มันมีทั้งการใช้อำนาจเลือกปฏิบัติละเมิดสิทธิขั้นพื้นฐาน ซึ่งในต่างประเทศเนี่ยเขาค่อนข้างซีเรียสเรื่องนี้มากครับ กับการที่จะไปบอกให้คนคนหนึ่งเนี่ยควรทำอะไรหรือไม่ควรทำอะไรนะครับ แต่ทาง greekgodx เนี่ยเป็นสตรีมเมอร์ที่มีชื่อเสียงและมีคนติดตามอยู่เยอะครับ การที่จะพูดแบบนี้ในโลกออนไลน์เนี่ยมันก็ต้องโดนกระแสตีกลับเป็นธรรมดาครับ ซึ่งเป็นดราม่าใหญ่อยู่พอสมควรเลยนะครับในวงการสตรีมเมอร์ ซึ่งผมมองว่าเป็นความคิดที่ไม่เหมาะกับโลกสมัยใหม่เท่าไหร่นะครับ ถ้าเป็นความคิดในยุคหลัง 2000 เนี่ยก็อาจจะเป็นความคิดที่เป็นที่ยอมรับก็ได้นะครับ แต่ในโลกปัจจุบันเนี่ยมนุษย์มีสิทธิและเสรีภาพเท่าเทียมกันครับ ไม่ว่าจะเป็นเพศหญิงชายหรือเพศทางเลือกก็ตามครับ ถึงแม้ในโลกปัจจุบันนะครับจะเป็นโลกของทุนนิยมก็ตามครับ แต่สุดท้ายแล้วเนี่ยมนุษย์มีสิทธิ์ที่จะเลือกทางเดินของตัวเองฮะที่ไม่ละเมิดสิทธิ์ของคนอื่นด้วย และการที่กรีกนะครับมีชื่อเสียงมีทัศนคติแบบนี้เนี่ยและทำงานบนโลกออนไลน์ด้วยครับก็ต้องโดนวิพากษ์วิจารณ์เป็นธรรมดาครับกับทัศนคติของตัวเองที่มีต่อเพศตรงข้ามแบบนี้นะครับโอเคผมขอจบคลิปไว้ที่เพียงเท่านี้แล้วกันนะครับถ้าผิดพลาดประการใดกราบขออภัยและคอมเมนต์ข้อมูลเพิ่มเติมได้เลยนะครับไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้าครับผมบ๊ายบายฮะ